เพลงอะไรนะพี่เพลงอะไรคะคันหู คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาเสาไฟมาปั่นก็ไม่หาย อาคันจิตนะคันอยู่ข้างในคันหูทีไรอาคนลุกลุกที เอาจะหายาให้หน่อยแม้ต้องคอยละกันอยู่อย่างนี้ ตอนเด็กๆไม่เห็นจะคันเลยสักที โตเป็นสาวได้2-3 ปีโอ้ยหูนั้นก็มีอาการคันร้องหน่อยนะ คันหูร้องยังไงคะ อุ้ย อุ้ย
อยากฟังเพลงสัพเพสัตตา
อยากฟังเพลงสัพเพสัตตานะคะขอบคุณ
แล้วเพลงยากซะด้วยเนี่ยขอ
ขอบคุณนะคะขอบคุณที่รางวัลนะคะขอบคุณค่ะ แล้วนะคันหูเอาเมื่อกี้เสาไฟเอาทุเรียนมาปั่นก็ไม่หายอาคันจิตคันอยู่ข้างใน
เดี๋ยว คุณเสียเอาทุเรียนมาปั่นนี่หีสิกหมดเลยนะ
นึกภาพไม่ออกเลยนะคะเวลาทุเรียนมันเข้าไปปั่นข้างในนะ
ตอนนี้สอบหีสิก